สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็สวัสดีจากนอร์เวย์เนาะ Nonnie in Norway ก็จะพาเพื่อนๆมาดู รอบๆที่อยู่อาศัยนะคะ ก็ช่วงนี้เป็น หน้าหนาวนะคะ เป็น winter เนาะ ก็จะมีหิมะค่อนข้างเยอะหลังจากคริสต์มาสนะคะ นี่เลยค่ะ หิมะกองท่วมหัวนะคะ เราก็จะใช้ รถ แทรกเตอร์นะคะ เกรด เอ่อ เกต ไถหิมะนะคะ เออ อันนี้ก็จะเป็นต้น ต้นสนของคนนอร์เวย์นะคะ ที่เขา ปลูกไว้เป็น ริมรั้วนะคะ อ่า หิมะก็จะเต็มแบบนี้เลยค่ะ ต้นไม้ทุกต้นนะคะ หิมะจะเกาะแบบนี้ แต่ว่าเขาไม่ตายนะคะ ต้นไม้เหล่านี้เขาไม่ตายนะ เขาจะผลิใบก่อน พอเข้าหน้า winter เนี่ยก็จะมีหิมะมาเกาะอย่างนี้ค่ะ อ่า อันนี้บนถนนนะคะ เป็นถนนที่เข้ามาบ้านของพวกเรานั่นเอง ที่บ้านของพวกเรานี่จะเป็นฟาร์มนะคะ เป็นชาวไร่ชาวนาเนี่ยแหละค่ะ อยากคุณเห็นไหมต้นไม้ อ่า สวยไหมคะ นี่เป็นหิมะทั้งหมดเลยนะคะ ที่มันจะเกาะ เพราะว่ามัน อากาศมันหนาวมาก วันนี้ก็จะอยู่ที่ลบสิบสององศา อันนี้ถนนรอบๆข้างนะคะ ก็จะไม่มีบ้านผู้คนเลย จะมีเพื่อนบ้านอยู่หนึ่งหลัง ที่เราอาศัยอยู่ใกล้เคียงกันนะคะ นี่อันนี้เพื่อนบ้านนะ นี่ค่ะ เพื่อนบ้านก็ทำไร่ทำนาเหมือนกัน อันนี้จะเป็นพื้นที่ปลูก ข้าวสาลีนะคะ นี่จะเป็นรอบๆเลย อ่า อันนี้ก็จะเป็น รอบบ้านนะคะ ที่มีต้นไม้ แล้วก็มีรั้วแบบนี้นะคะ ต้นไม้เพิ่งยังไม่โตมากนะคะ ประมาณท่วมหัว ประมาณร้อย เอ่อ ร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรนะคะ ต้นไม้ก็จะซูมใกล้ๆเลย นี่คือหิมะทั้งหมดเลยนะคะ อ่า ก็จะ มีหิมะเต็มไปทุกที่นะคะ เดี๋ยวพวกเขาก็จะละลายเอง ถ้าเมื่ออากาศเริ่มร้อนหรือว่า มีดวงอาทิตย์มีแสงแดดนะคะ นี่คือรอบๆนะ นี่คือรอบๆเลย บรรยากาศที่นอร์เวย์ดีมากค่ะ แต่ว่า เอ่อ จะหนาวไป ค่อนข้างมากเลยค่ะ สำหรับคนที่ ที่มาจากเมืองไทยนะ เพราะว่าพวกเราเป็น เป็นประเทศที่ พวกเรามาจากประเทศที่ เอ่อ เขาเรียกว่าร้อนนะเนาะ พอมาอยู่หน้าหนาวปรับตัวยังไง ก็ปรับตัวได้ก็ใส่เสื้อผ้าค่อนข้างเยอะ อันนี้เป็นทางถนนเข้าบ้านนะคะ จะอยู่ไกลจาก เอ่อ สถานีรถบัสเนี่ยประมาณ สี่ กิโล เวลาที่noonieไปเรียนเนี่ยสามีก็จะไปส่ง แต่ถ้าหน้าซัมเมอร์นะคะ ก็จะปั่นจักรยานไปออกกำลังกาย บรรยากาศดีนะคะ คุณดูหิมะนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวฉันจะเข้าไปดู นี่คือลงไปแล้วแบบครึ่งขาเลยนะคะ เพราะว่าสูงมากค่ะ อ่าดู หิมะนี้กินได้ไหมไม่ทราบนะคะ เพราะว่ากลัวว่าแบบมันจะไม่สะอาดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อ่ะ เห็นไหมคะ นี่เลย อ่า แต่ว่าแบบหิมะนี่ขาวใสมากเลยนะคะ อ่า ดู อันนี้เป็นต้นหญ้านะคะ ที่หิมะมันเกาะ มันลงแล้วมันเกาะเยอะมาก ไม่ตายนะคะ พวกหญ้าพวกนี้จะไม่ตาย พอเข้าซัมเมอร์เนี่ย พวกเขาจะผลิใบออกมา อ่ะ ยังมีชีวิตปกตินะคะ อ่า เห็นไหมคะ หิมะก็จะจับเป็นก้อนๆ เขาเล่นสกีกันช่วงนี้นะคะ เพราะว่าหิมะค่อนข้างเยอะแล้ว อ่ะ เห็นไหม ร่วงยากด้วย อ่ะ เห็นไหมคะ <laughs> สนุกนะคะ อยากให้เด็กๆเนี่ยที่ไทยเนี่ยมาเล่นแบบนี้แบบเจอหิมะพวกเขาคงแบบออกทั้งวันเลยนะคะ เป็นอะไรที่ตื่นเต้น ตัวnoonieเองก็ตื่นเต้นนะคะ กับหิมะที่ขาวโพลนแบบนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นรอย เอ่อ เป็นรอยรถนะคะ ที่เด็ก เหมือนรถวิบากอะค่ะ แต่ว่ามันเป็นสี่ล้อนะคะ ไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอะไร เขาก็จะขี่วนไป อา อันนี้ครึ่ง ครึ่งขาเลยนะคะ เห็นไหมคะ นี่รอบๆบ้านนะ <chuckles> สวยไหมคะ มองไปทางไหนก็จะมีแต่หิมะรอบเลยนะคะ แล้วก็สูงด้วยเนาะ ก็เล่นสกีได้แบบสนุกสนานเลย ดูค่ะ ข้างหลังก็จะมีแสงแดดอ่อนๆ ว่าช่วงนี้กำลังจะ เอ่อ ดวงอาทิตย์นี่กำลังจะ จะลับฟ้านะคะ ที่นี่บ่ายสามโมง บ่าย เอ่อ สามโมงครึ่งเนี่ยก็จะเริ่มมืดแล้วค่ะ เพราะว่าที่นอร์เวย์น่าจะต่างจากที่อื่นนิดนึงเนาะ บ่ายสามก็มืด ช่วงเช้าแดดก็มาประมาณ สิบโมงเช้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหมคะ ต้นไม้ทุกต้นนี่ก็จะขาวโพลนไปหมด นี่ ตรงนี้คือ บ้านที่ฉันอยู่อาศัยนะคะ เป็นลานกว้างๆอย่างนี้เลยค่ะ ความหนาวก็จะหนาวมากอยู่ ถามว่าลมพัดวันนี้ไม่มีลมนะคะ เห็นควันอยู่บน เอ่อ บนบ้านไหมคะ อันนี้คือเขาผิงไฟนะคะ ก็คือใช้ฟืนค่ะ ก็จะมีเตาผิงไฟอยู่ในบ้านเพื่อทำให้บ้านเนี่ยอบอุ่น อันนี้ก็กำลังจะเดินขึ้นไป เอ่อ อย่างบ้านนะคะ บ้านจะตั้งอยู่ที่เนินนะ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยนะคะ เอ่อ แถวใกล้ๆบ้านเนี่ยมันมีดินถล่มนะ เมื่อแบบน่าจะร้อยกว่าปีแล้วล่ะค่ะ แล้วก็ อ่ะ อันนี้ครึ่ง ครึ่งแข้งเลย หิมะครึ่งแข้ง แล้วก็ห่างจากตัวบ้านไปอะค่ะ ห่างจากตัวบ้านไปประมาณ เอ่อ ยี่สิบ ยี่สิบนาที สิบกว่านาทีได้นะคะ ก็มีคนงานที่เขามาทำงานจากโปแลนด์เนาะ มาทำถนน มาทำ กำลังสร้างถนนค่ะ อยู่ก็มีดินถล่มมา เพราะฉะนั้นที่นอร์เวย์เนี่ยก็จะเกิด เอ่อ อุทกภัยเกี่ยวกับพวกดินถล่ม พวกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ตรงเนี้ยคือจะปลอดภัยอยู่ เพราะว่าเขาสร้างบ้านมาแบบร้อยกว่า ร้อยกว่าปีแล้วที่แบบ เอ่อ ทายาทสู่ทายาทอะไรอย่างเงี้ย รุ่นสู่รุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่จะเป็น จะเป็นมุมข้างหลังบ้านนะคะ หลังสีแดงๆนี่จะเป็นบ้านของเด็กที่เขามาเรียนขี่ม้ากันนะคะ เขาจะเข้าแคมป์กันช่วงเวลาซัมเมอร์เนาะ ส่วนนี้อิงยืนอยู่ เอ่อ ข้างหลังบ้าน แล้วก็จะเป็นวิวข้างหลังบ้าน พื้นที่บ้านทั้งหมดเลย ก็ส่วนมากก็จะปลูกข้าวสาลีกันทั้งนั้นนะคะ ตรงนี้ค่ะ ข้าวสาลี แต่เจ็บเกี่ยวไปละ อันนี้คือม้าที่ฟาร์มเราเองนะคะ สวยไหมคะ มี มีหลายตัวมากๆ อันนี้น่าจะเป็นม้าตัวใหม่นะ ดิฉันยัง ยังไม่ทราบชื่อนะคะ น่าจะเป็นมาใหม่ เรามีม้าทั้งหมด สิบแปด ตัว เดี๋ยววันหลังเนี่ยจะพาทุกคนมารู้จักกับม้าทุกๆตัวว่าชื่ออะไรเมื่อก่อน ตอนที่ดิฉันเอ่อ เอ่อ เมื่อปีที่แล้วนะคะ ดิฉันเนี่ยจะให้อาหารม้าตอนเที่ยง ซึ่งเป็นหน้าที่ของดิฉันเองนะคะ เป็นหน้าที่ของnoonieเองก็จะให้อาหารม้าเนี่ยทุกเที่ยงก่อนไปโรงเรียน เพราะว่าดิฉันมีเรียนตอนเย็น ไปเรียนภาคค่ำนะคะ นี่เด็กๆก็จะมาเรียนขี่ม้ากันทุกๆเย็นค่ะ อ่า นี่ <laughs> ตรงนั้นจะเป็น เอ่อ รถไถนะคะ เขาก็จะใช้ในการขนส่งพวก เอ่อ ขนหญ้าให้ม้า ขนฟืน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ไถทำไร่เหมือนบ้านเราค่ะ เวลาหิมะลงนะคะ มันจะลื่นมากเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ลื่นแล้วก็ คนที่เนี่ยจะต้องมีรองเท้าที่เป็นเหมือนหนามๆอะค่ะ เพื่อให้มันเกาะอยู่กับพื้น ถ้าไม่งั้นคุณจะล้มลงแล้วก็บาดเจ็บได้นะคะ เมื่อก่อนnoonieจำได้ว่า <laughs> noonieไปเข็นฟืนแล้วใส่รองเท้าที่ไม่มีเกราะป้องกันนะคะ แล้วก็ล้มลงไป โอ้ยเจ็บขาอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งเลยค่ะ เพราะว่าขากระแทกดีนะคะที่หัวไม่กระแทก เห็นดวงจันทร์ไหมคะ ดวงจันทร์ที่นี่โตมาก ดู ดูขึ้นมาแต่หัววันมากเลยนะคะ ดูค่ะ เมื่อก่อนเนี่ยแสงเหนือจะมาตรงนี้นะ เดี๋ยว เดี๋ยวถ้าnoonieเจออีกจะถ่ายคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆที่ติดตามnoonieเนี่ยได้ดูกันแบบสดๆเลยนะคะ อยากให้เห็นว่าบรรยากาศที่นี่เป็นยังไง แล้วก็วัฒนธรรมเดี๋ยวคลิปต่อๆไปเนี่ยnoonieจะทำคลิปเกี่ยวกับวัฒนธรรมอาหารการกินว่าคนที่นี่กินยังไงอยู่ยังไง อันนี้เป็นบ้านที่เด็กๆมาพักค่ายนะคะ ก็คือมานอนที่นี่แหละค่ะ ก็จะสนุกสนานเนาะ เด็กก็จะมีตั้งแต่ สิบ ขวบขึ้นไปถึง สิบแปด ขวบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในช่วงซัมเมอร์แต่ช่วงหน้าหนาวไม่ค่อยมีขอบ